เคครับข้อนี้นะฮะด้วยความที่พวกเราเป็นแฟนคลับถูกไหมฮะ
ครับ ใช่แล้ว
เป็นแฟนคลับสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
สุดยอดครับสุดยอดมากเลย
ตอบถูกแต่ยังไม่ถูกทั้งหมด
ครับ
ก็ได้
<laughs>
มีก็ได้
อะไรก็ได้
สิ่งสำคัญที่สุดของแฟนคลับคืออะไรครับ
ครับ
ใครตอบได้บ้างฮะ ป้ายไฟ
ถ้างั้นคุณก็ไปฟังป้ายไฟร้องเพลงสิครับ
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่
อันนี้คือส่วนประกอบเล็กๆ
ศิลปินไม่ใช่ครับ
ร่างกาย
ไม่ใช่
ครับ
นะฮะ
มีจิตวิญญาณ
จริงๆแล้วมันก็มีหลายอย่างเนาะมีความรักในศิลปินมีความมั่นคงซื่อสัตย์ไม่ไปชอบหนุ่มๆคนอื่นเวลา
ใช่
อ่า
ที่มีเดอะสตาร์รุ่นใหม่มา แต่
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นแฟนคลับ
ครับ
คือ
มีชีวิต
มีตังค์ครับผม
อ่า
เพราะว่าถ้าคุณไม่มีงบประมาณ
คุณก็จะตามพวกเราไม่ได้
คุณก็จะไม่มีตังค์มาซื้อป้ายไฟ
คือเอาจริงๆนะฮะข้อนี้เนี่ย
ซีดีก็ไม่มีตังค์ซื้อ โหลดเพลงไม่ได้ด้วย
ผมคิดไม่ถึงเลยจริงๆเพราะคบกันด้วยใจมากๆเลยฮะ
โทษนะเขาตามคุณมาอุดรเนี่ยไม่เสียเงินเลยเหรอ
ครับผมแต่ว่าทิปผม6,000ติดไว้นี่ว่ายังไงฮะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของเงิน
ครับ อ่า
เราจะให้ทุกคน
ควักเงิน
กระเป๋าตังค์ออกมา และนับเงินที่มีในตัว
ครับ
ดูว่ารวยขนาดไหน
อ่า
ควักออกมาเลยครับกระเป๋าตังค์
ไม่เอาบัตรเครดิตนะเอาเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับ